สวัสดีค่ะ ชัยบูรณ์เกษตรฟาร์มมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาติดตั้งกรงคลอดกันค่ะ ให้ลูกค้า จากช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการกรงหมูทางร้านของเราค่ะ ร้านของเรารับผลิตกรงคลอดเตียงคลอดซองยืนแม่พันธุ์นะคะ ราคาย่อมเยาวพร้อมติดตั้งให้ฟรีสนใจสินค้าตัวไหนสอบถามได้ มีแม่พันธุ์มีลูกหมูจำหน่ายค่ะทุกรุ่นค่ะ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด สอง นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณลูกค้าท่านแรกนะคะ ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ รับกรงคลอดตั้งพื้นนะคะ พร้อมติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ แถมฟรีชุดก๊อกน้ำนะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กประปาคาดเหลืองความหนา หนึ่งจุดแปด มิล หรือว่าลูกค้าอยากได้เหล็กคาดน้ำเงินทางร้านก็มีนะคะ และต่อมาเรามาติดตั้งที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ภาพบรรยากาศนะคะ ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ แล้วก็ศรีสะเกษนะคะ สินค้าของเราเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำค่ะ พร้อมส่งทั่วประเทศ ใครสนใจอยากได้กรงหมูก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ จะส่งพร้อมติดตั้งนะคะ ซองยืน กรงคลอด เตียงคลอด อุปกรณ์ใช้ในฟาร์มมีจำหน่ายทุกอย่างค่ะ เรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาชมหน้าตากรงคลอดหลังจากติดตั้งเสร็จนะคะ อันนี้วางเตรียมออกแบบให้ลูกค้าค่ะ ว่าลูกค้าอยากได้ความกว้างความห่างเท่าไหร่นะคะ แจ้งได้ทางร้านทำให้ตามใจค่ะ ต่อมานะคะ เตียงคลอดที่กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ คุณพ่อรับเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ รอบแรกคุณพ่อรับเป็นกรงยืนแม่พันธุ์ค่ะ สินค้าพร้อมส่งนะคะ ลูกค้าจะได้รับสินค้าเมื่อรับแล้วค่อยจ่ายเงินค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการทางร้านของเรานะคะ อยากได้กรงหมูแบบไหนสอบถามเราเข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ